ลัว
เออ
เวทีมวยไทยนี่ไม่กลัวใครฮะถอดมงคลฮะมิสเตอร์ปอง
ครับ ขวามือนะครับที่มาถอดมงคลให้กับแสนชัยนี่เป็น เสี่ยแขกเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองบุตรหลุดที่สร้างสีสันให้กับวงการหมัดมวยในชั่วโมงนี้
เสียแขก ครับ
สี่ห้า ปีหลังนี่เยอะเหลือเกินครับเสี่ยแขกคนนี้ครับ
ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการมวยนะ
โอ้เสี่ยแขกนี่แจกทองไม่ได้แจกเฉพาะค่ายของตัวเองอย่างเดียว
ครับ
ต่างค่ายนี้แจกทองด้วยนะฮะค่ายตัวเองแจกทองแจกเงิน
ทองนี่ทองแท้หรือทองชุบฮะ
ทองแท้ๆ
ทองแท้ๆ
อ่า
อ่ะมาดูยกที่หนึ่งครับ ในการชิงถ้วยพระราชทานในวันนี้ครับ ซ้ายและขวา แสนชัยเขี่ยล่างเตะบน
โอ้ดูครับ โอ
นักชก้จากบราซิเลียนนี่ไม่ได้กลัวเลยนะ
นี่ ไม่กลัวละไม่กลัวอ้าวแสนชัยแสนชัยจัดให้ เนี่ยหมัดขวาไม่ถึงครับแสนชัยหมัดหนึ่งสองแล้วก็สับขาครับแล้วก็ถีบครับเนี่ยครับ ตัวเล็กแต่ว่าสู้ตัวใหญ่ได้ครับเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่คือเรามีวิชามวยไทย
เพราะอะไรฮะเพราะอะไร เอาวิชาการป้องกันตัวการหลบหลีกแคล่วคล่องว่องไว แต่ต้องดูกันยาวๆหรือเปล่านี่หนึ่งสองต่อล่าง โอ้โหจิ้มซ้ายสวยลูกนี้ แสนชัยนี่แววตาแกนิ่งมาก ถ้าเล่นไพ่ดัมมี่ด้วยผมไม่กล้าเล่นครับ
ทำไมฮะไม่มีบอกแวกเลย
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแกรออะไรหรือเปล่า
เอออาจจะอมก็ได้
โอ้โหจิ้มซ้าย
มาแล้วครับนี่ครับเขาแข็งแรงครับโลโบ้ครับแสนชัยประมาทไม่ได้ครับ
สูงกว่าใหญ่กว่า
พยายามจะปล้ำจะหักนะครับแต่ว่าไปไม่ไปฮะ
อีกอย่างหนึ่งโลโบ้เนี่ยสูงกว่าใหญ่กว่าครับ แสนชัยประมาทไม่ได้เตะซ้ายสวย จิ้มซ้ายอีกทีหนึ่ง
เน้น พยายามเน้นไปที่ ความ หลากหลายของอาวุธนะครับทางด้านของแสนชัยครับโลโบ้นี่เน้นไปที่หมัด กวาดล่างอ่า
กวาดล่างแล้วหันมายิ้มให้หมายความว่า
หมายความว่าขออีกที
อืม
ขออีกทีอ้าวตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ตีเข่านี่รออยู่แล้ว
โอ้โห รู้จักซะบ้างไผเป็นไผ
อ่าไข่คนสลักข้ามนะไข่คนสลักข้าม
มาคีบคอที่เขาถอยได้จะไดนี่เหลี่ยมเขาสุดยอด
<laughs> อ้าวแสนชัยจิ้มลำตัวแล้วขึ้นบนครับ มาขวามาซ้ายแล้วก็สับล่างครับ มาแล้วครับหาดวลคนแรก
น้องน้องจะต่อยพี่อย่างนั้นสิน้องตัวเล็กกว่า น้องมีท้าทายท้าทาย มาดูกระดูกใครจะแข็งกว่ากัน
นี่ครับ มีล่างแล้วขึ้นบนครับแสนชัยครับ โอ้โหดูครับตัวเล็กเดินหาตัวใหญ่ครับดูครับนี่คือวิชามวยไทยครับโอ้โหศอกนี้
นี่แกแกศอกหรือว่าเอาขวานฟันฮะเมื่อกี้
<laughs> โอ้ถ้าเกิด
โอ้ยเหมือนเหมือนเอาขวานจามยังไงไม่รู้
เออถ้าเกิดถ้าเกิดฟันได้เมื่อสักครู่นี้แหมฟันหลุดทั้งทั้งปากอ่ะ
ฮะหายไปแถบนึงแล้วครับหัว แม่ แต่โอ้โหจิ้มซ้ายสวยครับ
โอ้ดีครับคู่ต่อสู้เสียหลักแล้วไม่ซ้ำเติมนะครับสปีดสูงโลโบนี่ ถือว่าเป็นวาสนาเลยนะได้มาต่อยกับแสนชัยเนี่ย
โอ้โหเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วครับตอนนี้ ในอายุขนาดนี้แล้วต่อยได้ขนาดนี้ครับ โคตรมวยแห่งสยามครับฉายาของเขา
พยายามจะฟันต่อนะครับแต่ว่าป้องกันดีครับการตั้งแขนของแสนชัยครับ แล้วก็พลิ้วขวาทีซ้ายทีความไม่มีมีมากกว่าครับอ่าแล้วครับหมดยกหมดสำหรับผู้บริหารไทยทีวีสีช่องสามครับคุณประวิตรมาลีนนท์คุณนำพรมาลีนนท์คุณสมรักนรงค์วิชัยนะครับแล้วก็อยากจะฝากผู้บริหารไทยทีวีสีช่องสามนะครับว่า
ครับ
นาคีภาคสองอยากดู
นาคีภาคสอง
อยากดูนาคีภาคสอง
อ้าวเดี๋ยวผมเล่นให้
เป็นใครครับเป็นพี่ทศพลนะฮะ
เป็นโอ้เป็นเล่นประกบพระเอกเลย ขนหน้าแข้ง
เป็นทศพลหรืออะไร
ขนหน้าแข้งพระเอกฮะ
โอ้คิดถึงคิดถึงคำแก้วมากๆอ้าว
โอ้โหอ้าว
ยกที่สองครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะช่องสามครับถ่ายทอดสดสดภาพสวยๆแบบนี้ ยกที่สามยกที่สองนะ
ยกสองยกสอง
ยกสองยกสองแบบมวยมันเหลือเกิน
อ่า
จำผิดจำถูกอ้าวแสนชัยถอยถีบซ้ายไว้
แม่ยังตีไม่เจ็บนะครับทางด้านของโลโบครับเนี่ยครับทักษะในการตีเข่ายังไม่แน่นเท่าไหร่ครับ กรรมการแยกออกมาครับบนเวทีกรรมการก็คือถาวรเอียงอุบลนะครับ แต่ว่าแกเป็นคนเพชรเพชรบุรีครับ แต่เอียงไปที่อุบลนะ <laughs> นามสกุลนะ
อุบลบ้านคุณเนี่ย
อ่าบ้านผมบ้านผม
โอ้สาย
อ่าลุยต่อโลโบ
สายสวยครับแสนชัย
โลโบ
แสนชัยสายสวย
หมัดขวาครับ หมัดขวาแล้วยังไงขวางไว้ขวางไว้ทางด้านของแสนชัยครับ
นี่ครับ นี่คือความเอาตัวรอดความฉลาดของแสนชัยครับมวยคู่ต่อสู้ตัวใหญ่จะทีบคอตีเข่านี่จะใช้ขายืนขวางเอาไว้
ระบบป้องกันดีว่าอย่างนั้นเถอะ
แน่นอนที่สุดครับ
เนี่ยครับชาวต่างชาติเขาเห็นแสนชัยชกนี่เขาต้องเก็บไปศึกษาเลยครับ เอ เบอร์สักครู่นี่จะจะเล่นจะเล่นมุกซะแล้วฮะ
เขาจะเล่นไม้ตายของเขาก็คือ
อ่า
คือคืออะไรฮะม้าดิกะโลครับ
มาดีกระโหลกมาดิอ้าวเตะหลุดเจอเตะพับนอกเข้าให้ โลโบลุยครับโอ้ยศอกขวาต้องระวังนะครับโดยเฉพาะศอกนี่โดนเป็นหลับเหมือนกันนะครับแสนชัยครับ
โอ้ย
เอาเอาเอา
ยังไงฮะลื่นลื่นขาอ่อนหรือเปล่า
เอาลื่นลื่นหรือขาอ่อน
แกเป็นมวยนะโลโบนะ
ครับ
เออ พยายามเดินเข้าหาแล้วครับแสนชัยจะทำอย่างไรจะเอาตัวรอดแบบไหน แม่ใหญ่เหลือเกินครับสูงใหญ่กว่า
ไม่รับครับไม่รับอาจิ้มซ้ายลำตัวครับแสนชัยครับตั้งตัวติดแล้วครับแสนชัยครับ หลังจากที่ ลองทดสอบน้ำหนักอาวุธของโลโบอ้าวแข้งซ้ายสูง ถือว่ามีความพยายามนะโลโบ
แสนชัยพลิกออกขวาแล้วเตะซ้ายพลิกแหมแกคล่องแคล่วจริงครับถีบซ้ายอีกทีหนึ่ง จิ้มท้องจิ้มหน้าโอ้ย แสนชัยพูดได้คำเดียวว่าบอกเป็นยัง นี่ครับ
โอ้ ต้องบอกว่าแสนชัยโชว์แล้วครับตอนนี้
นักมวยที่ฉลาดก็จะพลิกซ้ายพลิกขวาครับดูไม่ปะทะโดยตรง แต่ทำให้เราเสียแรงเยอะโอ้โหถีบขวาจ๊ะสวยครับ
โอ้กระโดดเตะครับ
แกหลอกกระโดดจะเตะก้านคอแต่เตะขาซะงั้นโอ้โหลูกนี้
นี่ครับออกซ้าย
ดึงใกล้ๆนะดึงใกล้ๆนะมิสเตอร์ป๋องนะ
ครับ ออกซ้ายได้ธรรมชาติมากแสนชัย
ดึงด้วย
เนี่ยถ้าเกิดผมได้สักครึ่งหนึ่งของแสนชัยนะผมไม่มาเป็นคนบรรยายมวยแน่นอน
จะไปต่อยมวยเหรอครับ
เออ
<laughs> คุณจะต่อยมวยเหรอฮะ
<laughs>
คุณอย่าเอาหน้าตาดีๆคุณไปแลกสิครับ
เออผมก็ว่างั้นแหละ
เออหน้าตาคุณก็เหมือนณเดชน์อยู่แล้ว
<laughs> ดอนดอนโดนรถสิบล้อเหยียบใช่ไหม
หลายท่านไม่เคยเห็นมิสเตอร์ป๋องฮะมีแต่ยินเสียงแหมวันนี้หน้าตาหล่อ
แสนชัยครับ แล้วก็กระโดดเตะโอ้ทำอะไรก็ดูสวยงามไปหมดครับแสนชัยในวัยสามสิบหกปีครับขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตทเดอะมูฟวิ่งอินโนเวชั่นธนาคารออมสินบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนปุ๋ยตราม้าบินเดอะเอมไอเลเจนด์โรงพยาบาลผิวหนังอโศกสวนน้ำวาน่านาว่าหัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณแฟนมวยไทยไฟท์ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นี่ส่งไลน์มาบอกว่า คุณยายอายุแปดสิบปี
ครับ
ชอบดูมวยไทยไฟท์มาก แล้วฟังเราภาคสองคนที่ขำฟันปลอมหลุดว่างั้น
เอาเหรอฮะ
โอ้ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณ
ต้องต้องรีบเก็บนะเดี๋ยวไม่มีอะไรเคี้ยวข้าว
ครับผมอ่าเราก็อยากให้สร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมนะฮะ
ครับก็
มวยสนุกแล้วก็ภาคสนุกแล้วครับ
ขอให้มีความสุขกับการดูไทยไฟท์ครับวันนี้ครับ
แล้วก็อายุยืนยาวครับคุณยายครับ
ครับผมอยู่เป็นล่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานครับคุณยาย
ฮะ
อ้าบนเวทีโลโบโลโบอยากจะเก็บแสนชัยครับตอนนี้
ยกโอ้ย เตะโดนกกหูน้ำกระจายแสนชัยตัวสั้นแต่เตะสูงเหลือเกิน
โอ้ยอโด
โลโบแลกหมัดแล้วครับเอาหมัดโอ้ยซ้ายอีกแล้วที่เดิม
โอ้จังหวะออกแข้งซ้ายสวยงามครับแสนชัยครับ เนี่ยครับเตะพับในครับโอ้โหโลโบก็เหนื่อยแหละครับ
จังหวะสายตาแกดีจริงๆครับแสนชัย
สู้สุดฤทธิ์ครับโลโบครับจูริโอโลโบ แสนชัยรวบครับเผาเวลา แม่มีหอมซอกคอครับ
มีสร้างมิตรภาพบนเวทีด้วย อย่างนี้ จูบบนเวทีได้นะไม่ผิดไม่ผิดนะ
ไม่ผิดดิ
แต่อย่าหันหลังให้นะบนเวทีนะ
อ่า <laughs> ไอ้นี่เต็มเต็มนะ
อ้าวโห
อ่า
ไม่ได้เลย
เดินเข้าหาครับโลโบ โอ้ก็อาวุธแกน้อยด้วยครับ
แต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าโลโบก็เก็บ เก็บภาพประวัติศาสตร์เก็บความรู้สึกที่ประทับใจนะฮะได้เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ครับ
ครับเขาก็ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจด้วยนะครับ เป็นความภาคภูมิใจครับแล้วก็ได้ต่อยกับแสนชัยครับ เก็บไปพัฒนาตัวเองต่อได้ครับโลโบเพราะว่าอายุยังน้อย
เพราะแสนชัยนี่ในเมืองไทยไม่มีคู่ชกจริงๆครับท่านผู้ชมต้องเรียนอย่างนั้นจริงๆ เพราะพิษร้ายแรงความร้ายกาจของเขานี่ ต้องยอมครับณเวลานี้
ยี่สิบสองปีครับโลโบครับแสนชัยสามสิบหกโอ้ยแข้งซ้ายครับ โอ้โห เนี่ยครับแล้วลักษณะการเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับ คือจะโดนหนักๆก็ผ่อนหนักเป็นเบาครับ นี่คือวิชามวยไทยครับลูกหลานคนไทยต้องเรียนครับ เรียนมวยไทยครับอย่างน้อยที่สุดไม่ต้องมาต่อยมวยไทยอาชีพ
ถูกต้องครับถ้า
จะได้สุขภาพ
ถ้าเรียนเรียนที่ไหน
และก็
นะ ถ้าไปเรียนมวยไทยเรียนที่ไหนครับ
สมจิตยิมสิ
ปากช่องปากช่อง
โอ้โหถ้าเกิดถามอย่างนี้แล้วไม่ตอบไม่ได้
ครับ
ยังไงก็ให้มาเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้เรียนนะครับได้สุขภาพป้องกันตัวเอง
นะฮะ ถูกต้องครับ ได้ศิลปะการป้องกันตัวแล้วก็ได้การสืบสาน ของมวยไทยกันต่อไปครับ นี่ฮะดูฮะศิลปะไทยๆเห็นไหมอย่างนี้ การเอาตัวรอด การหลบหลีก การป้องกันตัวเอง
ครับ ดูฮะถ้าเกิดตัวเล็กๆแบบนี้ถ้าเกิดเจอ คนตัวใหญ่จะมาทำร้ายร่างกายนี่ดูดูอย่างนี้ดูอย่างนี้นี่แหละนี่แหละครับคือประโยชน์ของการออกกำลังกายเล่นกีฬาแล้วก็การเรียนมวยไทยนี่ครับรอดักหมัดซ้าย
ถูกต้องครับ
โชว์แล้วครับตอนนี้แสนชัยครับโลโบ้นี่เข้าไม่ติดครับ โอ้ยสลับขาเตะเอาแข้งขวานี่จะเอาคืนเหมือนกันนะ
ก็มีความพยายามครับโลโบ แต่ความพยายามในวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ต้องรอหมดแล้วครับยกที่สามแล้วครับ โอ้โหแสนชัยแก ไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวเตะล่างหรือต่อยบน
คือคือเตะพับในนี่เจ็บนะคุณสมจิตนะ
เอาละ ยกสุดท้ายแล้วครับ แม่แฟนมาแฟนมวยต้องตบมือให้ครับ
สนุกสนานสุดยอดขอเสียงปรบมือและกรี๊ดกร๊าดดังๆ เอาละครับนี่คือคู่ชิงนะครับ ถ้วยพระราชทานด้วยนะครับ
นี่ฮะทั้งคู่สวมกอดกันบนเวที
ใช่ครับระยะหลังนี่แสนชัยก็มีรสนิยมแปลกๆครับไหนจะ
ทำไมฮะ
ใส่ซอกคอมั่งไหนจะอ่า
มิตรภาพมิตรภาพ
อ๋อละ
เออ
โอ้นึกว่าแกจะเปลี่ยนเปลี่ยน feel จากผู้หญิงมาเป็นผู้ชาย
ไม่มีไม่มีไม่ใช่สายเหลือง
<laughs>
ครับผมอ่าดูภาพช้าครับนี่ครับ
โอ้โห
การคอครึ่งกกหูครึ่งหนึ่งโอ้โหนี่
ครับเนี่ยครับทัดดอกไม้นะครับทัดดอกไม้เนี่ยครับทัดด้วยแข้งครับ ดูภาพช้าครับกระแทกหมัดซ้ายครับ จังหวะสลับขาเตะโลโบจะเอาคืนมั่งแต่ว่าหลุดครับดึงตัวนิดเดียว
นี่ฮะเสียงตบมือโอ้โห
ดู อืมครับ ยอดเยี่ยมนะครับกองเชียร์ก็สวยๆทั้งนั้นแหละครับผู้หญิงทุกวันนี้ดูมวยไทยเยอะ
ลูกเด็กเล็กแดงมาเป็นครอบครัวครับ
ครับอ่ะคุณเป๊กครับเชิญครับ
ผู้ชนะได้แก่ แสนชัย from Thailand สุดยอดครับปรบมือให้ผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณโลโบ้ด้วยนะฮะที่วันนี้พ่ายไปแต่สู้ได้สุดยอดมากครับ โคตรมวยคุณ